สวัสดีความดีงามที่อยู่ในตัวเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ข้าเทพเจ้าพอ จะมาทำหน้าที่สอนเด็กๆทุกคนในคาบนี้แทนครูอาร์มเอง แต่ตอนนี้อาวุธข้าหายไปไหนไม่รู้ ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อาวุธข้ากลับมาแล้ว ทีนี้ก็หายห่วง เรามาเริ่มเรียนกันเถอะเด็กๆทุกคน จากคราวที่แล้วที่เราได้เรียนไปเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบโดยวิธีการหารสั้นแบบนี้ใช่ไหมครับเด็กๆ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการหารสั้นแบบนี้นี่แหละ ในการหาหรมหรือหารร่วมมาก เดี๋ยวเด็กๆเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ จะให้เด็กๆทุกคนหาหรมของ สิบสอง และ สิบแปด การหาหรมของสิบสองและสิบแปดอ่ะทำยังไงเด็กๆมาดูกันนะครับโดยใช้วิธีการหารสั้นเหมือนที่เราทำไปเมื่อคาบที่แล้ว อ่าเครื่องหมายหารสั้นยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาสังเกต เลขหน้าลงท้ายด้วยเลขสอง เลขหลังลงท้ายด้วยเลขแปดเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ อ่าถูกต้องเก่งมากเด็ก ลงท้ายด้วยเลขคู่เราต้องใช้เลข สองเลย อ่าทีนี้มาดูตัวเลขแรกสอง หารสิบสอง สองหารสิบสองได้เท่าไหร่ครับ อ่าหรือสองคูณอะไรแล้วได้สิบสอง อ่าใช่สองคูณ หกเป็นสิบสอง ต่อมาสิบแปด สองหารสิบแปดหรือสองคูณอะไรแล้วได้สิบแปดครับ อ่าใช่สองคูณ เก้าเป็นสิบแปด แต่เวลาเราหาหรมนั้นเราต้องหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเลข สองตัวที่เรานำมาทำไม่สามารถหาได้อีกต่อไป อ่าต่อมาเลขหกกับเลขเก้า หกกับเลขเก้าอ่าเหมือนเดิม เขียนเครื่องหมาย หกกับเก้าเด็กๆดูนะครับ ลงท้ายด้วยเลขหกเป็นเลขอ่าใช่เป็นเลขคู่แต่เลขเก้าล่ะเลขเก้า เป็นเลขคี่อ่าเด็กๆสังเกตถ้ามีเลขคู่และเลขคี่ให้เราใช้เลขสามในการหารเลย ลองใช้สามไปก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน อ่าลองใช้สามก่อนสามหารหกได้เท่าไหร่หรือสามคูณอะไรแล้วได้หก อ่าถูกต้องสาม คูณสองได้หกหรือสามหารหกได้สอง อีกเลขหนึ่งเลขเก้า สามคูณอะไรได้เก้าหรือสามหารเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆอ่าสาม หารเก้าเป็น สามแต่ทีนี้มาดูสองกับสามเราหารอีกไหมครับเราจำเป็นต้องหารไหมครับ หารได้อีกไหมครับ อ่าหารไม่ได้แล้ว เราขีดเส้นไปเลยอ่าดูว่าทำไมถึงหารไม่ได้การหาหรมเราต้องหารให้ได้ทุกตัวสังเกตเลขสองคูหารสิบสองได้ลงตัวเลขสองหารสิบแปดได้ลงตัวเลขสามหารหกได้ลงตัวสามหารเก้าได้ลงตัวแต่สองกับสามล่ะ ถ้าเราใช้สอง สองหารสองได้หนึ่งลงตัวจริงแต่สองหารสามได้ไหมครับเด็กๆอ่าไม่ได้ แสดงว่าเราทำได้เพียงแค่นี้หรมสังเกตด้าน นี้เราเลย ด้านซ้ายมือของนักเรียนทุกคน เป็นตัว I เป็นตัว I ครับเด็กๆเป็นตัว I ดังนั้นแสดงว่า หอ รม ของ สิบสองและสิบแปด คือ คือเราเอาเลขมาเลยทางด้านซ้ายมือของเราสองและสามเลยสองคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่าถูกต้องเท่ากับหก หอรมเด็กๆจำไว้เลยเราหาเสร็จแล้วใช้เลขด้านซ้ายออกมาคูณกันเป็นไงครับไม่ยากเลย หืมอะไรนะครับเด็กๆด้านหลังมีปีศาจมา เฮ้ย โอ้ขอบใจเด็กๆทุกคนมากถ้าไม่ได้เด็กๆเนี่ยครูแย่ไปแล้ว อ่าไม่มีใครมากวนแล้วเรามาต่อกันดีกว่ามาเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่สอง ครูจะให้เด็กช่วยกันหาหอรมของ ยี่สิบ และยี่และสามสิบหก หาหอรมของยี่สิบและสามสิบหกอ่าเด็กๆสังเกต เลขศูนย์เลขหกลงท้ายด้วยศูนย์กับหกเป็นเลขอ่าถูกต้องครับเป็นเลขคู่ เลขคู่เราใช้เลยเป็น สอง สองหารยี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าเป็น สิบหรือสองคูณสิบได้ยี่สิบ ต่อมาสามสิบหกอ่าเลขเยอะเราไปทีละตัวได้ สองเอาดูตัวแรกก่อนสาม สองคูณอะไรได้สามมีไหมอ่าไม่มีแต่สองคูณ หนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองเหลือเศษ หนึ่งอ่า เหลือเศษหนึ่ง ต่อมา นี้เหลือเป็นสิบหกสองคูณอะไรแล้วได้สิบหกครับเด็กๆสองคูณอะไรได้สิบหก สอง แปดสิบหก อ่ายังไม่จบต่อมาเหมือนเดิมลงท้ายด้วยเลขศูนย์ลงท้ายด้วยเลขแปดเป็นเลข อ่าเป็นเลขคู่ครับ ใช้สองเหมือนเดิมสองคูณอะไรแล้วได้สิบ สองคูณ ห้าได้สิบ ต่อมาสองคูณอะไรได้สิบแปดหรือสองหารสิบแปดเป็นเท่าไหร่ครับ สอง เก้า สิบแปด อ้าวทีนี้มาดูต่อ เลขห้าเด็กๆสังเกตเลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ อ่าเลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วเลขเก้าเป็นจำนวนเฉพาะไหม ยังไม่เป็นแต่สังเกตเราใช้อะไรได้บ้างที่หารทั้งห้าและเก้าลงตัวมีไหมครับ อ่าไม่มีเลยแสดงว่าหาต่อได้ไหม ไม่ได้ ขีดเส้นสองเส้นไปเลย ดังนั้นแสดงว่าหรมของ ยี่สิบ และ สามสิบหกคือ สองคูณกับสองจำได้ไหมครับด้านซ้ายเป็นรูปตัว ไอ เลย สอง สองตัวสองคูณสองเป็น สี่แสดงว่าหรมของยี่สิบและสามสิบหกคือสี่ อ่าเป็นไงครับไม่ยากเลย เฮ้ย แน่ยังมีคนมากวน เป็นไงครับ สำหรับตัวอย่างที่พบไป เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนเป็นไงครับเด็กๆจากตัวอย่างที่ได้พบไปข้างต้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่าหรมครูจะให้เด็กๆจำไว้เลยหรม คือเวลาเราหามาเสร็จแล้วให้ใช้เลขด้านข้างเป็นตัว ไอ ลักษณะเป็นตัว ไอ หลักการจำนะครับเอาเลขทั้งหมดที่อยู่ในฝั่งซ้ายมือเรามาคูณให้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ อ่าคำว่าหอรมอเด็กๆยังสงสัยว่าเราทำไปทำไม หอรมอสังเกตเราหาข้อนี้มาได้คือสี่คำว่าหอรมอคือหารร่วมมากสี่คือตัวหารร่วมมากความหมายก็คือสี่เป็นตัวที่มากที่สุดที่สามารถหารยี่สิบและสามสิบหกลงตัวก็คือสี่หารยี่สิบก็ได้ห้า สี่หารสามสิบหกก็ ลงตัวเหมือนกันสี่ เก้า สามสิบหกก็ลงตัวเหมือนกันดังนั้นสี่เป็นตัวเลขที่มากที่สุดที่หารยี่สิบและสามสิบหกลงตัว หลังจากจบในคาบนี้ไป ข้าเทพเจ้าทอคนนี้ได้มาเป็นครูเด็กๆอย่างน้อยหนึ่งคาบก็ขอฝากเด็กๆทบทวน การเรียนและมัน ทำการบ้าน และช่วงนี้ก็ยังมีโควิดยังระบาดอยู่ขอให้เด็กรักษารักษาตัวของตัวเองไว้ดีๆ ขอให้บุญรักษาเด็กๆทุกคนแต่ตอนนี้ข้าต้องไปปราบเหล่าร้ายต่อขอตัว เฮ้ย